มาครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Kit mongkhl ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin แจกฟรีส่งธงทางจดหมายอุทิศพันธ์ ครับผม skin นี้ skin ของ เอฟก้า ครับผมโดยชื่อหนึ่งที่เราเรียกคือนักจิตรกรครับผมไป เราจะมารีวิว จริงผมมีอีก2 skin ด้วยนะ skin ม่วงของฮัน เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวได้ skin นี้มีชื่อว่าเอโดฮาวะรัมโปครับผม skin นี้แจกฟรีครับผม มีเลเตะน่าจะจำผิด ไปกันเลย skin แจกฟรีครับสีม่วงสุดสวยครับผม มาถึงก็ไม่มีอะไรมากเห็นกล่องก็วิ่งไปเปิดเลยครับผม มาถึงก็บอกเพื่อนร่วมทีมเลยว่าอยากได้น้ำหอมครับผม แต่ได้ แล้วเหมือนแบ็คแอนไว้จะเห็นแล้วแต่ขอแตะหน่อยๆเอาเงินอ้าวแบ็คแอนไว้ยังไม่เห็นครับผม ซัดลมยาวๆยังไงจะเห็นหรือเปล่า เหมือนจะเห็นแล้วว่าผมทำการเดินฉีกออกมาก่อน แต่เหมือนแบ็คแอดไว้ปา skill ไกลไปหน่อยชาร์จนานไปนิด ที่จริงเราควรแบบเปลี่ยนเป็นเสียงภาพ แล้วพยายามตีมาแล้วโดนเฉยอะ คาว่าสู้อูฉางไป อูฉางยังไงง้างมาตีค่ารับใช้ไปก่อนครับผม นี่ครับ การวางไปก่อนครับผม ตีทำการฮิวตัวเองครับ แล้วไงแล้วผมยังไง แล้วมันเหลี่ยมหนาเตอร์ไงวาดรูปไปวิ่งไปด้วย เหลี่ยมหนาเตอร์แล้วไงนะ ตีคนวิ่งมาบล็อก ตีบล็อกมาสจอรอหานะ อันโดกดจีฮิวแบบหน้าด้านไป ฉีดเข็มต่อหน้าต่อตาแล้วผมคุณได้ไม่เกรงใจใครครับผม เปลี่ยนเป็นร่างไว้ครับผม มาตรงนี้สามไม้ยังไม่ ตามตีมาตรงนี้ไม่ตีเลยสามไม้ครับผม และรีบพับไปไหน
ผมเลย
จนเสร็จจนได้แล้วการวิ่งฉีกแบบไม่มีอีโก้ทันทีครับผม เพื่อซับไว้ดีจัดแล้ววิ่งหนีไปเลยครับผมฉีกไปยาวๆครับ ร่างแบ็คต้องระวังนิดนึงครับผม จะสั้นแต่ไวครับ ไปมาเอาไม้ไปเอาไปเสียเวลาไปครับผม ซื้อของเตรียมฉีกครับผม หมอโดนตีไปเรียบร้อยทำการเดินฉีกไกลยาวๆเลยไปทำการเดินฉีกไปครับผมไกลๆครับผม ไปไกลที่สุดที่จะไกลได้ครับผม เท่านี้ก็ปลอดภัยเรียบร้อย ผู้ล่าทำการเปลี่ยนภาพหายแปลว่าผู้ล่าเห็นเราแล้วครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ชิวๆไปครับ หันไม่ค่อยกิ่งก็โอแล้วครับผม ยังไงขวางล่มผิดหรือเปล่า อย่าขวางครับอย่าขวาง เหมือนจะมีการพุ่งติดเล็กน้อย เนื่องจากความกระตุกครับผม คือรับปีมาครับ แปลกันเป็น ตายต่อไปที่จะหยิบมาใช้วิ่งจุกยาวๆทีๆทิ้งระยะห่างครับผม ไม่ยอมฟังไม้ซะด้วย เหมือนจะเดินอ้อมมาแต่เราอ้อมกลับครับ อ้อมมาอ้อมกลับครับผม โอ้โหไปตีโดนเพื่อน การ จีวิ่งไปครับเงี้ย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 ฉีกออกมา ซื้อลูกสองโอ้ยพูดผิดสองไป ครับผมโดนไปแผลเดียวแผลแรกเท่านั้นยังไม่ โดนแผลที่สองครับสองครับผม เป็นการจุกที่ค่อนข้างชิวๆครับผม แวะแปะเอาเงินนิดนึง ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายเลยว่า ตอนนี้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนครับผม ตอนนี้ก็รอครับผม เอาจริงดิห่างหาย ครับผมตอนแค่ดูตอนเล่นอยู่ครับผมก็ดูกินไปด้วยครับผมชุดก็ค่อนข้างดูดีเลย ครับผม เปลี่ยนจากเสื้อสีแดงเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนจากความเป็นหญิงให้กลายเป็นชายเทครับผมชายเท ครับผม ครับผมได้ไปหนึ่งแผล คิดอะไรมากวิ่งไป กด F ไปครับผม กด F ไปทำไมก็ไม่รู้ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วครับ ซื้อขวดน้ำแข็งมาปาใส่ไป ไม่รู้ปลาไปโดนใครหรือเปล่าแล้วไม่โดนลุงชกโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะโดนลุงชกซะแล้วครับผมไม้มาตีหัวหมาสั่งจองมาครับ ชาตินี้จะได้ใช้หรือเปล่าแล้วเพื่อนเรา ข้ามแผ่นไม้ โอ้โห ข้ามหน้าต่างแล้วก็มี เพื่อน เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยตัดแล้วเราใส่เสียงภาคแทนไหม โอ้ นี่ สั่งจองรับลิ้นมาครับ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า นี่ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ชิวๆครับผม ชิวๆครับผมกดจีรัวๆแล้วตอนนี้ มาหรือยังเนี่ยถามจริง ฮัลโหล คามุยครับ สกินนี้ถือว่าสวยมากเลยครับผมตัวถึงจะเป็นแจกฟรีก็ตามครับผมโอเคได้คลิปแล้ว